สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาในช่อง YouTube ของ JASMINE RICE SOUP นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ หรือว่าติดตามช่อง JASMINE RICE SOUP ของเรานะครับ สวัสดีทั้งเพื่อนๆคนเก่า แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆคนใหม่ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็คำถามนี้เป็นคำถามต่อเนื่องมาจากน่าจะเป็นคลิป สองวันก่อนที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาอีกว่า พอเราต้มข้าวตามสัดส่วนที่ผมแนะนำแล้ว แต่ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยที่จะเติมเพิ่มใส่ไปอีกเยอะไหมคะ เพราะลองน่าจะลองหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะลองทำแล้ว พอใส่น้ำซุป บางครั้งข้าวคืนตัวไวค่ะ อยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงเลยคำถามนี้นะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยก็แล้วกันนะครับ ผมมาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกผมจะมาตอบตรงนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ ถ้าใครมีกระดาษปากกาก็สามารถที่จะจดไว้นะครับ อันนี้ผมทำเป็น เอาคำถามของเพื่อนๆนะครับ ของพี่ๆเนี่ยมา มาขึ้นจออย่างนี้เลย มัน มันจะได้ มันจะได้ทุกคนจะได้เห็นเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะไม่มีสไลด์นะพี่ ผมจะไม่มีสไลด์ให้เพื่อนๆให้พี่ๆได้ดูนะครับ เอาล่ะนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ที่ผมจะมาตอบเนี่ย ก็คือหัวข้อของตรงนี้นะครับ หัวข้อของตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรสีฟ้าๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ น้ำซุปที่จะเติมเพิ่มใส่ไปเยอะไหมคะนะครับ ผมจะมาตอบตรงนี้นะนะครับ คือข้าวเนี่ยครับ เมื่อเราต้มข้าวกับน้ำตามที่สัดส่วนเราตามสูตรของเราก็แล้วกัน ตามสูตรของแต่ละร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติข้าวหนึ่งโล ใส่น้ำสามลิตร สมมุตินะ ข้าวหนึ่งโล ใส่น้ำสามลิตร พอต้มข้าวเสร็จนะครับ ต้มข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้าวสุกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการเติมน้ำซุป ก็คือในหัวข้อนี้ ในน้ำซุปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแต่ละร้านเนี่ย หรือเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ต้มน้ำซุปกี่ลิตรนะครับ ต้มน้ำซุปกี่ลิตร ผมต้องถามตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าข้าวหนึ่งโลเราต้มน้ำซุปสามลิตรหรือห้าลิตรอย่างเงี้ย คือบางคนเขาก็จะเทครั้งเดียวเลยไงครับ ในส่วนคำถามตรงเนี้ยผมจะแนะนำให้ให้เติมแค่ หนึ่งส่วนไปก่อน สมมุติว่าเพื่อนๆต้มน้ำซุป ห้าส่วน เท่ากับห้าลิตร เพื่อนๆก็ ผมจะแนะนำให้ เพื่อนๆน่ะเติมแค่ลิตรเดียว หรือหนึ่งส่วนไปก่อน นะครับ อย่าเพิ่งเติมครั้งเดียวห้าลิตรนะครับ อย่าเพิ่งเติมครั้งเดียวห้าลิตร ให้เติมหนึ่งส่วนหรือหนึ่งลิตรไปก่อน เพราะ เราก็จะได้รู้ว่าข้าวที่เรา ข้าวหนึ่งกิโลเนี่ย มันมันเหลวเกินไปไหมนะครับ หรือว่ามันยังเหนียวอยู่ แต่ถ้ามันยังข้นยังเหนียวอยู่เราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆครับ แต่ผมแนะนำให้เติมจากน้อยไปหามากจะดีกว่า นะครับ ในหัวข้อตรงนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเก็ตนะ นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาว นะครับ เพราะลองทำแล้ว พอใส่น้ำซุปบางครั้งข้าวก็จะคืนตัวไว ใช่ครับ ข้าวคืนตัวไวแน่นอน ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับมาดูข้อนี้นะครับ ข้อที่เพื่อนๆเติมน้ำซุปลงไปนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้ม น้ำซุปหรือน้ำสต๊อกห้าลิตร นะครับ แล้วเทเติมลงไปครั้งเดียวเลย เทเติมลงไปในผสมกับข้าวเนี่ย ครั้งเดียวเลย โอกาสเนี่ยครับ โอกาสที่ทำแล้วเนี่ยนะครับ พอใส่น้ำซุปลงไปเนี่ย ข้าวมันคืนตัวไว มันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะอัตราข้าว อัตราข้าวแค่หนึ่งโล ต่อน้ำห้าลิตรเนี่ยมันก็มากเกินไปแล้วนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นการใส่น้ำซุป ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่น้ำซุป ห้าลิตรครั้งเดียวก็ไม่ ผมมันก็อาจจะเกี่ยวกับปัจจัยอื่นนะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆว่า ถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำซุปเยอะลงไปภายในแค่ครั้งเดียวเนี่ย นะครับ มันจะทำให้ข้าวคืนตัวไว ไม่ใช่แค่ข้าวคืนตัวไวนะครับ แค่เราตั้งไฟเนี่ย ตั้งไฟ พอเทน้ำซุปลงไป แล้วก็ตั้งไฟวอร์มอุ่นๆไว้เนี่ย ข้าวมันก็เริ่มจะ ขึ้น หรือว่าแตกตัวมากขึ้นเนี่ย พอโดนความร้อนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันข้าวก็มีโอกาสจะคืนตัวไวครับ โดนความร้อนก็คืนตัวไวนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรงที่ร้านเราเจอมานะครับ มันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เนี่ย อยู่ได้ไม่นานแน่นอน ไม่ ไม่กี่ชั่วโมงเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ ให้เริ่มจากน้อยไปหามากนะ ให้เริ่มจากน้อยไปหามากในการเติมน้ำซุปนะครับ ส่วนหัวข้อที่สอง หัวข้อ ที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ย ข้าวคืนตัวไวมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ปัจจัยของการเติมน้ำเยอะอย่างเดียวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะ สูตรข้าวของแต่ละร้านก็เป็นไปได้ นะครับ เพราะสูตรข้าวของแต่ละร้านมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากหรือผมสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็เลยก็คือว่า อยากให้ ใส่น้ำซุปเนี่ยเริ่มจากน้อยไปหามากจะดีกว่าครับ มันจะได้ควบคุม ข้าวของเราได้ นะครับ ส่วนสูตรข้าวนั้นในหัวข้อที่หัวข้อหลักๆ หรือหัวข้อที่สองนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าสูตรข้าวของเรา มันเราใช้ข้าวอะไรบ้าง นะครับ เราใช้เราใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปดูตรงนี้ ไปดูสูตรข้าวของเราด้วย เอาละนะครับ หลักๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันตรงไหนก็ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือฟังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็หลักๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัย อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ